นางจะทำน้อง
ปันสี่เดี๋ยวงอก ไปวิ่งเหยียบแมวเลยลูกไปเหยียบแมวเลย
เรียกตาดูนางเห็นตาไหม
เรียกตาจ๋าด้วย
ตาอยู่ห้องจักน่ะ
ตาจ๋าด้วย
ไอ้โอ้มาแล้วนี่ มาแล้ว
ไปยิ้มให้พวกหมอเพลงใหญ่เลย <laughs> ว่าคนไหนก็นี่นี่อุ้ยว่ะอ๋อนี่ใหญ่นางก็ยิ้ม เอออย่างงี้แหละ อย่างงี้แหละใครตด
ฮะ
ตดเนี่ย
จ๋า จ๋า
นั่งเฉยๆนั่ง
นางเฉยๆก็ถ่ายรูปให้น้อง
ไปเดินเดินเดิน
นางตามน้องตัวอันปัน